สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะอัพก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนเสพงานศิลป์อู้ตายแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ชื่อว่างานบางกอกอาร์ตเบียนเล่ 2020 ชวนเสพงานศิลป์วิถีใหม่ New Normal กับผลงานศิลปะกว่า 200 ชิ้น โดย 82 ศิลปินชั้นนำทั่วโลกจาก 35 ประเทศ รวม 5 ทวีป ที่จะมาสร้างความอลังการ oh my god และความยิ่งใหญ่ให้กับงานศิลปะไทยกับแนวคิดหลักสุดท้าทายคือ Escape Route สิ่งสร้างทางสุข โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมาก และตอนนี้อัพก็อยู่ที่วัดประยูรนะคะ ซึ่งข้างในนี้ มีงานศิลปะซ่อนอยู่ โอ้ ไปดูกันจ้า ตรงนี้ก็คืออีกที่หนึ่งที่เป็น1ใน 3 ของงานศิลปะนะครับ ซึ่งศิลปินก็คือคุณอารยาจำเริญสุข โอ้โห เก๋มาก เดินมาในเจดีย์เป็นความเงียบสงบ พอเดินผ่านเซ็นเซอร์ใช่ไหมก็จะมีเสียง อู้ตายละ เหมือนขึ้นสวรรค์ สำหรับลุคที่1นะครับสาวๆที่เข้าวัดเสพงานศิลป์ก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อย กางเกงขายาวก็ต้องมาถูกไหมคะ แต่อัพเลือกที่จะใช้ชุดนี้ครับ เพราะว่าสาวๆที่มีปัญหาต้นขาใหญ่นั้น จะต้อง love ชุดนี้มากเป็นเสื้อตัวยาวที่คลุมปิดสะโพกนะครับกับกางเกงเอวสูงขากระบอก แค่นี้ครับลุคของคุณนั้นก็จะดูเรียบร้อยดูดีและมีสไตล์แถมปกปิดจุดด้อยได้ด้วย คุณผู้ชมค่ะที่นี่คือดีมาก Amazing มากรู้สึกแบบสงบร่มรื่นจริงๆ ไปดูชิ้นที่2กันดีกว่าที่วัดโพธิ์จ้ะอุ้ยตายแล้วมาถึงวัดที่2แล้วค่ะคุณผู้ชม วัดโพเนี่ยจะมีงานศิลปะของศิลปิน2ท่านนะคะ แล้วก็เราจะไปดูของท่านแรกกันก่อนดีกว่าที่อานิช เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าอลังการตะลึงขนาดไหนนะเสพงานศิลป์แบบสุดๆจ้า นี่คือศิลปะชิ้นที่2นะคะที่เรามาดูกันนั่นก็คือของอนิชคาพัวที่วัดโพ เขาเป็นศิลปินที่ได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงระดับโลกในการศิลปะการจัดวาง conceptual art โอ้ จะเห็นว่าอันนี้คือแว็กและสวยมาก ผลงาน Push Pull ในปี 2563 ของอนิชที่ประกอบด้วยแว็กสีแดงเข้มและเม็ดสีน้ำเงิน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง และแรงตึงตลอดจนปริมาตร สำหรับลุคที่2นะครับสาวๆที่หุ่นทรงตรง กระโปรงทรง A ครับจะทำให้คุณนั้นดูมีสัดส่วนที่น่าสนใจ เพิ่มความเก๋ด้วยการเอาเสื้อเชิ้ต tuck in เข้าไปในกระโปรง แค่นี้ครับหุ่นของคุณนั้นก็จะดูมีสรีระร่างกายที่โดดเด่น จบลุคด้วยรองเท้าบูทครับที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกับกระโปรง แค่นี้ครับลุคของคุณนั้นก็ดูสวยพร้อมเสพงานศิลป์อุ้ย ดูดีอ่ะ ต่อไปเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันนะคะ เป็นงานศิลปะของอรรถพลนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่อยู่ไม่ไกลกันมากอยู่ในวัดโพเหมือนกันตายละ สวยเนาะร่มรื่น เป็นงานแบบงานศิลปะที่วิจิตรบรรจงและมีมนต์เสน่ห์ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ เพราะว่างานเนี้ยก็จะจัดไปเรื่อยแหละอย่างที่บอกถึงสิ้นเดือนนี้เนาะมีหลายที่10ที่ใจกลางกรุงต่างๆ ก็ลองไป search หาข้อมูลเดี๋ยวลงไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ และท้ายนี้เราก็ฝากไว้นะครับกับงานของ Bangkok Art Biennale 2020 นะครับที่เขารวมเอาศิลปินชั้นนำทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศมาจัดงานแสดงกันทั้งหมด 10 สถานที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับกับชื่อธีมว่า Escape Route สินสร้างทางสุขไปนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับมาติดตามกันว่าเราจะไปเช็คอินกันที่ไหน หรือเราจะไปทำอะไรเพิ่มเติมกับ OOTD นะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย บาย บายบายบายเธอว่าที่ฉันร้อนเนี่ย เพราะอากาศหรือไอ้นี่ฉันอยู่ในวัดนานวะ <laughs> กระเทยเข้าวัดนาน